คือทำอร่อยขนาดนี้นะ200 โลก็แค่ปากซอยจากกรุงเทพมาระยองเนี่ยผมคุ้มค่ามากนะฮะที่จะมานะฮะ โคตรดีคือถูกจริงแล้วจานหนึ่งให้เยอะด้วยกินไป4 คน4 จานสั่งกันอย่างเงี้ย ไม่ถึง400พามาร้านที่มาระยองห้ามพลาดนะฮะหรือถึงไม่มาระยองขับรถมากินก็คุ้มอยู่ดีนะฮะคุณเจี๊ยบอาหารทะเลตามสั่งฮะเป็นร้านอาหารตามสั่งที่วัตถุดิบทะเลเยอะมากๆนะฮะสดมากๆและราคาสบายกระเป๋าพิกัดร้านตรงนี้นะฮะอยู่ใกล้ๆท่าเรือท่าเพนะฮะใครจะไปเที่ยวเสม็ดหรือไปเที่ยวเกาะก่อนขึ้นเรือห้ามพลาดเลยจริงๆเพราะอาหารบนเกาะนี่หากินถูกๆอร่อยอร่อยแบบนี้ยากมากเดี๋ยวเข้าไปดูหน้าตากัน เป็นร้านที่อยากแนะนำจริงๆนะฮะร้านนี้คุณเจี๊ยบอาหารทะเลตามสั่งนะอยู่ที่ท่าเพระยองนะให้ดูเมนูกันเลยดีกว่าไล่ไปทีละเมนูเลยนะอันนี้คือกะเพรากั้งไข่ดาวนะจานละ100รวมไข่ดาวแล้วนะให้ดูปริมาณกั้ง โหตกใจอ่ะแล้วแกะไม้ให้หมดแล้วด้วยนะก็คือกินง่ายกั้งเป็นตัวนะฮะ ตัวใหญ่หนึบแล้วกะเพราของเขาคืออร่อยมากอ่ะ คือถูกจริงแล้วจานหนึ่งให้เยอะด้วย พริกน้ำปลาลงไปรัวๆน้ำลายแตก โคตรดีคือรอบที่แล้วผมมาเที่ยวเกาะเสม็ด ผมกินขาไปใช่ไหมขากลับผมแบบไม่กินข้าวที่โรงแรมอ่ะผมจะกลับมากินร้านนี้ เฮ้ยผมสลับจานกับปั้นน่ะอันนี้คือกะเพรากั้งบวกไข่ปลาอินทรีใครไม่เคยกินไข่ปลาอินทรีให้ดูนะฮะหายากมาก คือฝั่งรวมกันก็ราคาเท่าเดิมไหม กั้ง คือให้กั้งเยอะมากอ่ะ แล้วร้านนี้นะเที่ยงปุ๊บคนเยอะปั๊บ ต่อไปเมนูที่2นะผัดฉ่าปลาอินทรีจานนี้นะราคาแค่70 บาทถ้าไม่รวมไข่ดาวถ้ารวมไข่ดาวเป็น80แล้วดูให้ปลาอินทรีเยอะมากลองชิมผัดฉ่าเขาเลยโหดูเนี่ยปลาอินทรีดิ ผัดฉ่าดีมากคือเขาผัดแบบถึงเครื่องมากอันนี้คิดว่าผมกินหมดไหมฮะคนเดียว ไม่หมดอ่ะเขาบอกไม่น่าจะกินหมดเพราะจานหนึ่งเขาใหญ่ไหม คือ70 บาทนี่คือให้เยอะมากเราเป็นวัตถุดิบทะเลด้วยนะ อันนี้ที่เด็ดเลยนะฮะกะเพราไข่ปลาริวกิวบวกกับไข่ปลาอินทรีผมน้ำลายแตกเลย น้ำลายแตกผมน้ำลายหยดเลยขนาดกินไปตั้งหลายจานแล้วนะ เม็ดใหญ่มากอ่ะ แล้วก็นี่ไข่ปลาอินทรี ตอนนั้นผมมากินกันอ่ะผมไม่ได้ดูเมนูนะแบบไม่ได้ดูราคาก็สั่งกันไปสรุปกินไป4คน4จานสั่งกันอย่างเงี้ย ไม่ถึง400ก็คือตกคนละไม่ถึง100ผมเลยรู้ว่ามันถูกเนี่ย อันนี้กินคู่อะไรนะฮะ ไข่ปลาอินทรีบวกไข่ปลาริวกิว ต่อไปเป็นกะเพรา3ไข่นะในนี้ก็จะมีไข่หมึกไข่ปูแล้วก็ไข่ปลานะฮะอันนี้ตีไข่มีไข่ดาวด้วยตากล้องคือที่เนี่ยใช้ไข่เปลืองมากนะปกติไข่อ่ะเป็นอะไรที่คนเขาจะแย่งกันไม่ว่าจะเป็นไข่ปูคือเป็นของหายากอ่ะไข่ปูไข่ปลาไข่หมึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เนี่ยเอามาผัดรวมกันอย่างนี้เลยเจาะไข่แดงราดไปบนไข่ปลานะฮะ นี่ไข่หมึกให้ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเป็นไข่แท้ และนี่ก็คือไข่ปูนะฮะจานเล็กๆหน่อย ข้อเสียนะฮะเขาให้ไข่อันนึงมาอันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นตอนกินมันต้องหั่นเสียเวลาหั่น ต่อไปข้าวคลุกพริกเกลือทะเลรวมนะฮะจานนี้80 บาทอันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของระยองเลยนะถูกมาก ตอนนี้ก็จะคล้ายๆซีฟู้ดแต่ว่าถ้าทางตะวันออกอะเขาจะเรียกว่าน้ำจิ้มพริกเกลือลุยเลย อันนี้เป็นทะเลรวมไหม ทะเลรวมของเขาอะมีหอยเชลล์ด้วย อย่างนี้ในนี้จะมีปลา มีหอยเชลล์มีปลาหมึกมีกุ้ง เมนูเนี้ยใครกินคลีนๆแนะนำเลย ต่อไปเป็นผัดฉ่าทะเลรวมนะฮะให้ดู เยอะมากผมตกใจนะที่มันมีหอยเชลล์ด้วยอ่ะ จะเลี้ยงอ่ะฮะ
แล้วทำไม เหงื่อแตกนะคะ ที่นี่มันโหดใช่ไหมคะ
ใช่ฮะจัดจ้านมากเขาใจดีนะบอกว่าจะเลี้ยงแต่เราไม่รบกวนเขาดีกว่าถ้าเลี้ยงจริงผมบอกเพิ่มอีกสัก5 จานได้ไหม <laughs> ใจดีอ่ะอัธยาศัยดีมาก ไปจัดการได้หมด ที่ผมก็ไม่ได้มาระยองเนี่ยผมจะไปจันทร์ แต่ผมแวะเข้ามากินก่อนนะยอมตื่นเช้าเพื่อที่จะขับรถมากินก่อน
อันนี้อ้อมเลยนะ
อ้อม หมดไปแล้ว6 จานนะฮะอันนี้อีกเมนูหนึ่งของแปลกสั่งไม่ดู กระดอยไข่ทอดกระเทียม มันคือหมึกไข่ตัวเล็กทอดกระเทียมมาลองนะฮะ เป็นเหมือนหมึกไข่แดดเดียวทอดกระเทียมเนี่ยผมจะกินโชว์แค่นี้ที่เหลือผมจะเก็บไปเป็นกับแกล้มเย็นนี้ ดีมากประมาณนี้นะฮะร้านคุณเจี๊ยบอาหารทะเลตามสั่งนะอยู่ท่าเพระยองนะร้านนี้บอกเลยคุ้มค่าแก่การมามากๆนะฮะแนะนำเลยใครมาระยองห้ามพลาดครับ